ข่อยนอนเจ็บเอาดิเดี๋ยวนี้ ข่อยเมบเอดเลดอยู่เดี๋ยวนี้จ้ะพี่น้อง ป๊าด เอ๊ะ จั่งใดหั่น ป๊าด โอ้ย เฮ็ดจั่งใดหั่น คือสิบ่อัน คือบ่ขึ้นไงก็บ่ขึ้นจ้า มือเดียว โอ้ย เอาบ่ได้ ปวดแขน โอ้ย หนักจ้า ลุกก็บ่ขึ้น หนักอีก น้อย นี่ พ่อใหญ่ยืนถ่า ยืนเฝ้าเห็ดดอกนี่ นั่นน่ะ <laughs> เอ๊ะ มัน โพด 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 โอ้ย เปียก เปียกกะเปียก เห็ดกะหลาย เห็ดกะดอกใหญ่ๆ ยักษ์ๆ หลายกะหลาย ฝนกะตก นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดกอเด้อจ้ะ ป๊าด โพดโพบักโม่บักแตงเห็ดกอ มาจ้ะพี่น้อง มาอีก ตามยายนงมาจ้าพี่น้อง ปุ้นเบิ่งบรรยากาศ ปีนเขาขึ้นมาอีกแล้วจ้า นี่ พ้ออีกแล้ว นั่น บ่แต่ว่าขึ้นมาก็พ้อจ้าพี่น้อง เห็นบ่ เอาเห็ดเผิ้ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ บ่แต่ขึ้นมาก็พ้อโลดจ้าพี่น้อง มันบ่อึดจ้า ดอกแรกแหกหมาน น้อยๆ บ่เป็นหยังจ้า เดี๋ยวก็พ้ออันใหญ่จ้า พี่อันใหญ่ เอ๊ะ เห็นบ่ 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 อ่าน จ้าพี่น้อง เห็นบ่ นี่ดอกหนึ่ง เคียมๆ กันนี่ โอ้ย จ้ะพี่น้อง ไป ไปค่ะ ย่างต่อค่ะพี่น้อง อ้าย บรรยากาศไหม นี่แม่นเห็ดหยังนี่ นี่เห็ดกอบ่เอาจ้ะ อู้ นี่ดิ จ้ะพี่น้อง นี่พ้ออีกแล้ว นั่น เห็นบ่จ้ะ อุ้ย เห็ดกำลังออก ฝนดี เห็ดออกดีจ้ะพี่น้อง โอ้ พุ้น แม่พุ้น เห็นบ่ เหลียวสอด เหลียวสอดอันนี้ เหลียวสอดฮ่มไม้ พี่ แม่ มันเขามากินก่อนข่อยพุ้นน่ะ มุนมีตีแหลกอยู่พุ้นพุ้น สัตว์ป่ามากินพุ้น เห็นบ่ มุนอับหับ จ้ะ บ่เป็นหยังจ้ะ ปล่อยเขากินเด้ เขาก็อาศัยป่าเนาะค่ะเนาะ หาอาหาร พวกสัตว์ป่าก็ได้พุ้น อุ้ย นี่ดอกน้อยแล้วบ่เห็นจ้ะ เห็ดกอตัวนี้ ดอกสีแดงดีขนาดเลย จ้ะ พ่อใหญ่ลาวก็อัน กั้งฮ่มเอา ข่อยบ่กั้งดอก ข่อยอันกั้งฮ่ม ค่าถ้ากั้งฮ่มข่อยก็สิเก็บได้บ่เห็ด จ้ะ เห็นบ่ เปียกคักเปียกแน่ เก็บเห็ดฝน อันเห็ดแข่งฝน เก็บเห็ดแข่งฝนจ้ะพี่น้อง สิ โอ้ย ไป โอเค เก็บเห็ดแข่งฝนเปียกมอดยอดอยู่ เปียกทั้งคนเปียกทั้งเห็ด จ้ะ พุ้นน่ะ เห็ดอิหยังสารพัดเห็ดนั่น ข่อยขอผ่านซะ ย่างกายซะ พุ้นน่ะ เห็ดไหม โอ้ย กล้องข่อยกะเปียกจ้ะพี่น้อง กล้องเปียก ฮะ เอิ้นข่อยอีกแล้ว ท่านก็ได้ กล้องกะเปียกเพราะกล้อง ป๊าด พี่น้อง Hey, darling, come here. Come to see big. มึงนี่ เอิ้นพ่อใหญ่แล้วมาเบิ่ง พี่น้อง ข่อยสิเอาไปอัน ข่อยกะสิบ่แบกเอาซะบ่นี่ ป๊าด เห็ดยักษ์จ้ะพี่น้อง อันนี้ยักษ์คักยักษ์แน่จ้ะ ป๊าด ป๊าด เห็ดยักษ์ โอ้ย เต็มจอ บ่ธรรมดาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวข่อยรอให้พ่อใหญ่มาเบิ่งก่อน ลาวว่าคันอันใหญ่ๆ เอิ้นฉันมาเบิ่งแน่ว่าซั่น ป๊าด พี่น้อง บ่ยักษ์ธรรมดาเด้จ้า เอ้อ พ่อใหญ่เบิ่ง Hey darling, come to here. Oh my God ว่าซั่น ทันแล้วว่า เนี่ย <laughs> โอ้ย ป๊าด Oh my God. <laughs> เออ Come here. <laughs> พ่อใหญ่หัวเราะ หัวเราะเห็ดนั่น ขาข่อยสิกำหุ้มวะนี่ แม่ เออ เอา wait wait ว่าซั่น พ่อใหญ่ลาวสิถ่ายรูปจ้า Come here. ฝนก็ตกเพราะฝน เออ ถ่ายทันแล้วถ่ายรูปอยู่ <laughs> ยืนถ่ายรูปอยู่พุ้น ฝนก็ตกเพราะฝนจ้า เออ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง ไงระวังกับห่มก่อน ลาวสิขอถ่ายรูปว่าซั่น ลาวบ่เคยพ้ออีหยังมันใหญ่โพดใหญ่โพดปานนี้ Get more. Good camera. <laughs> พ่อใหญ่ลาวตื่นเต้น ฝรั่งเห็นเห็ดยักษ์ก็ตื่นเต้นจ้า ป๊าด ข้อยก็บ่เคยพ้อเกิดมาในชีวิตจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ข้อยกำบ่หุ้มจ้า นี่พุ้นน่ะ กำก็บ่หุ้ม พี่น้อง Make me photo.
It's fucking raining.
โอ้ ด่าฝน โอ้ ข้อยกำบ่หุ้ม เฮ็ดจั่งใดสิได้หั่นน่ะ มันคืออันนี้บ่มา เอ้ย ข่อยนอนเจ็บเอาดิเดี๋ยวนี้ ข่อยเมบเอดเลดอยู่เดี๋ยวนี้จ้ะพี่น้อง ป๊าด เอ้ย จั่งใดหั่น ป๊าด อุ้ย เฮ็ดจั่งใดหั่น คือสิบ่อัน คือบ่ขึ้นไงก็บ่ขึ้นจ้า มือเดียว โอ้ย เอาบ่ได้ ปวดแขน เอ้ย Make me photo, please. ให้พ่อใหญ่ลาวฉายให้ ข่อยสิเอาสองมือจ้า ไปนอนเจ็บเอา อู้ย เนี่ยพี่น้อง พี่น้องจ้า โอ้ย โอ้ย พี่น้องจ๋า โอ้ย ข้อยอยากไห้เอา โอ้ย โอ้ย กำบ่อุ้มได้ เอาสองมือแบกเอา โอ้ย โอ้ย หนัก จ้า ลุกก็บ่ขึ้น หนักอีก พี่น้อง หนักเห็ดจ้า เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง ฝนก็ตกฮำ เห็ดก็ดอกใหญ่ เห็ดก็หลาย เห็ดก็เห็ดยักษ์จ้า ไปจ้าพี่น้อง ไป เอาใส่กะต่ากัน ใส่ได้บ่นี่กะต่านี่ เบิ่งนี่ โอ้ย บ่ไหวจ้า ใส่ตาบ่หลม โอ้ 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 ใส่กะต่าบ่หลมจ้าพี่น้อง โอเค ฝนก็ตก โอ้ย เดี๋ยวเมือไหวบ่ โอ้ย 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 ปาดกะปาดยาก โอ้ย ฝนกะตก เดี๋ยวจั่งปาดนั่นเถอะจ้า ฝนตกห้ามคอย
Look inside there.
เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง เห็ดหลายหลาย เบิ่งแน่ ย่างไปไสเหยียบแต่เห็ด เห็ดจ้า เห็ด พุ้นน่ะ นี่จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ หนูทางเลือกจ้า จักสิเอาเห็ดหยังแน่ ป๊าด เห็ด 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 ป๊าด พี่น้องเบิ่งแน่ พุ้นน่ะ เต็มอยู่พุ้น มีแต่เห็ดจ้า เบิ่งแน่ เห็ด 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 พี่น้อง พาพี่น้องชมป่าเห็ดจ้า พุ้นน่ะจ้า พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่งไปทางนี้แน่ฮะน่ะ พุ้นน่ะจ้า แม่นหมด พุ้นน่ะ พุ้น ขาวเต็มใต้ต้นสนพุ้นจ้า แต่ว่าการได้ชมเนาะจ้ะเนาะ ชมซะก่อน เดี๋ยวจั่งเอาอันเห็ดอันนั้นจ้า พุ้น พุ้น พาชมซะก่อนจ้า จักหน่อย จักคราว อันสะออน พาสะออนซะก่อนเนาะค่ะ พี่น้อง เห็ดกอ เห็ดอันหมู่นี่ นี่ เห็นบ่ อยู่มีงี้อยู่ ออกใหม่ นี่จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 ขาวอากลากอยู่ พุ้น พี่น้องจ๋าเบิ่ง ขาวอากลากอยู่ ไปจ้า เสียเวลา พาชมแค่นี้ละ เสียเวลาข่อย ไป โอเค go on that way.
Yeah, we need to go out.
Yes, go there. เสียเวลา ไปเอาอันหา อันเก็บเห็ดอันเผิ้ง เห็ดอันหมู่นี่ฮู้อยู่ว่ามันหลายคักหลายแน่จ้า ไป เพราะว่าฝนตกแม่ค่ะ ต้องทำเวลาจักหน่อย บ่แม่นจักหน่อยดอก ทำเวลาหลายๆ เติบกี่หีดนี่ล่ะ เพราะมันฝนตกข่อยก็เปียกหมดแล้ว พ่อใหญ่เราก็กางฮ่ม ไปจ้าพี่น้อง ไป ย่างไปเรื่อยๆ จ้า พออีกแล้ว จ้ะ พี่น้อง ไปต่อค่ะ โอ้ย ฝนกระไดเนาะ ฝนตกปานใดก็บ่หยุดบ่ยั้งจ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัย คือเห็ดมันหลายเนาะค่ะเนาะ ข่อยก็ทำเวลา เพราะว่าข่อยมาไกลจ้าพี่น้อง ก็ต้องมาพักแคมป์เก็บเห็ดเนาะค่ะ ก็เลยต้องทำเวลาค่ะพี่น้อง ฝนตกมันก็ตกทุกมื้อนั่นแหละ แต่ว่ามันตกบ่แฮงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องตกปานใดก็ต้องมาจ้า หาเห็ดนี่จ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ฝนก็ได้ พ่อใหญ่ลาวพ้อเห็ดอีกแล้ว ลาวยืนเฝ้า ท่าข่อย <laughs> ยืนเฝ้าเห็ด <laughs> โอ้ย เบิ่งแต่จ้าพี่น้อง ป๊าด นี่ พ่อใหญ่ยืนท่า ยืนเฝ้าเห็ดดอกนี่ พุ้นน่ะ <laughs> เฮ้ย จ้ะพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดจั่งใดหั่นน่ะ พุ้นน่ะ สองดอกก็เต็มตาแล้ว เอ๊ะ ใส่ นี่พ้ออีกแล้ว ทางนี้ว่าซั่น แม่มันพี่น้องจ้า แฮงใหญ่คักก็บาดที่นี่สองดอกพุ้น แม่มัน โพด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  โอ้ย เปียกเปียกกะเปียก เห็ดกะหลาย เห็ดกะดอกใหญ่ๆ ยักษ์ๆ หลายกะหลาย ฝนกะตก จ้าพี่น้อง โอ้ย จังไดฮะน่ะ เดี๋ยวจังตัดขานะจ้า ล้นตะกร้าข่อยแล้วพี่น้องจ้า นี่จ้า โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ย เฮ็ดจังไดอันน่ะ โอ้ย พุ้น ดอกหนึ่งทั้งๆ พุ้น ป๊าด ดอกนี้แหม แดงจึ่งขึ่งอยู่หั่นน่ะ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดกอเด้อจ้ะ ป๊าด โพดโพบักโม่บักแตงเห็ดกอ โอ้ โอ้ โอ้ย ไปจ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะ เอ๊ะ ฝนกะได้เนาะ See here? Here? Yeah, I saw chanterelle there.
Yeah?
Go back there.
Oh, sorry.
โอ้
I didn't hear you.
บอกว่าข้อยเห็นเห็ดมันปู มันปู ฮะ เป็นไงล่ะ บ่เห็น พี่ กลับมาพี่ เห็นเห็ดมันปูอยู่ยุ่มบักใหญ่ ป่าบักใหญ่หนึ่ง ข้อยบ่เห็นนำเจ้าว่าซั่น โอ้ย ฝนก็ตกเด้อจ้าพี่น้อง ขออภัยหลายๆ ไป จ้าพี่น้อง จักแม่นเห็ดอีหยังคือถ้วยอีเลิงนี่จ้า นี่แน่ นี่แน่จ้าพี่น้อง โพดโพจ้า พุ้นน่ะ ปานถ้วยอีเลิงเบิ่งแน่ ป๊าด อะ ขอผ่านซะจ้า พี่ พุ้นน่ะ บักหลายเนาะ เห็ดถ้วยอีเลิงจ้าพี่น้อง พุ้น โอ้ พุ้นน่ะจ้าพี่น้อง พุ้นนี่ ป๊าด ขาวเต็มอยู่ พี่น้อง ข้อยพ้อเห็ดแชนเตอเรลจ้า พุ้นน่ะ แต่ว่าฝนตกข้อยสิมาเอาใหม่มื้ออื่นจ้าพี่น้อง ฝนตกแฮงเข้าแฮงเข้าแล้วจ้า ข้อยพ้อแล้วจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดแชนเตอเรล เห็ดมันปูจ้าพี่น้อง พุ้น เต็มอยู่ พุ้นน่ะจ้า พุ้น หมู่บักใหญ่หนึ่ง มา ข้อยขอกลับก่อนเด้อจ้า มื้อนี้ฝนตกแฮงค่ะ แล้วก็ข้อยบ่มีหม่องใส่แล้วจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ ล้นตะกร้าข้อยแล้วสองหน่วย คนละหน่วยกับพ่อใหญ่ พุ้น ได้เห็ดยักษ์ พุ้นน่ะ มีแต่เห็ดมันปูจ้าพี่น้อง เบิ่งเด้ เต็มอยู่ พุ้น เห็นบ่ เห็ดเหลือง เห็ดมันปูจ้าพี่น้อง มื้ออื่นข้อยจั่งสิมาใหม่เด้อ จ้า ขอบคุณหลายๆ ข้อยเมือก่อนจ้าพี่น้อง ฝนตกห้ำข้อยเปียกหมด กล้องข้อยก็เปียกจ้า ไป ลงไปหารถ ฝนตกแฮงคักแฮงคักจ้าพี่น้อง เดี๋ยวนี้ จ้า ขอบคุณหลายๆ โชคดี บ๊ายบายทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า